กันให้ดูจัดๆนะคะ ระหว่าง Supertech plus กับสีทั่วไปนะคะ ขออาสาสมัครเป็นช่างสีหนึ่งคนค่ะ มาทานิดนึง อ่าอาชีพปกตินะคะคุณพี่ อันนี้ชนกันตรงๆนะคะ ไม่ผสมน้ำกับไม่ผสมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราหาว่าขี้โกงการผสมน้ำเราเทแบ่งมาเพียวๆเลย มาทาเลยคะคุณพี่ทาครึ่งเดียวนะคะ อย่าเกินหนูนะคะ เอาแค่เส้นเนี้ยค่ะ ไม่เกินอ่ะทาเต็มแผ่นเลยคุณพี่ เอาสวยๆเลย อ่า นะคะ อ่า เต็มแผ่นแล้วนะคะ ทีนี้อยากให้คุณพี่ทดสอบกับสีทั่วไปดู อ่า ลองกลิ้งอีกฝั่งหนึ่งดูนะคะ เทียบกันจัดๆเลยนะคะ อ่า คุณพี่พอใจผลงานหรือยังคะ อ่ะคุณพี่คุยกับหนูนิดนึง คุณพี่ว่ามันต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ตัวนี้มันจะเนื้อสีมากกว่า
อ่า นะคะ พอเนื้อสีมากกว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะคุณพี่
มันก็จะแตกต่างจากตัวนี้ครับก็จะมันจะทาตัวนี้ผมตรงนี้ครับ
อ๋อใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะตัว Supertech Plus เนี่ยเนื้อสีเราจะเข้มข้นมากนะคะ การกลบพื้นผิวจะดีมาก เมื่อเทียบกับสีทั่วไปจะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้ขาวแล้ว แต่ตัวนี้ยังเป็นเทาๆ เห็นพื้นหลังอยู่เลยนะคะ ตัวนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าเนื้อสีเราเข้มข้นกว่าเยอะกว่าสีท้องตลาดทั่วไป อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ขึ้นสีเร็ว ขนาดยังไม่แห้งเนี่ยยังเข้มในขนาดนี้ยิ่งแห้งไม่ต้องห่วงเลยค่ะชัดกว่าแน่นอนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถไปตอบโจทย์คุณพี่ทุกคนนะคะ มันทาได้พื้นที่มาก ปกติสีทั่วไปทาได้กี่ตารางเมตรคุณพี่รู้หรือเปล่า คุณพี่รู้ไหมคะ คุณพี่รู้ไหมคะ สีทั่วไปทาได้เต็มที่คือ สามสิบถึงสามสิบห้า ตารางเมตร แต่ตัวนี้ทาถึง สี่สิบห้า ตารางเมตร มากกว่า สิบ ตารางเมตร ต่อกระป๋องเล็กๆ ถ้ากระป๋องใหญ่เท่ากับว่าได้ถึง ห้าสิบ ตารางเมตร นะคะ ทาได้มากกว่า ห้าสิบ ตารางเมตร เท่ากับพี่ประหยัดไปได้กี่ถังเนี่ย ถังหนึ่งเลย ถูกไหมคะ ประหยัดไปได้ถังหนึ่งคุณพี่แน่นอน ปกติคุณพี่ทาสีเนี้ยใช้สีกี่ถังคะ อาเฉลี่ยประมาณประมาณ เอาปกติที่พี่ซื้อไม่เคยต่ำกว่ากี่ถังคะ
สิบสิบครับ
เป็นสิบถัง ถ้าสมมติคุณพี่ซื้อสิบถัง ถังหนึ่งตกประมาณพันห้าพันหกเนาะพันห้าพันหกคุณพี่ประหยัดไปได้หนึ่งถังคุณพี่ประหยัดได้กี่บาทแล้ว พันกว่าบาทแล้ว แต่บางคนสามารถรับงานใหญ่พี่ใช้เป็นร้อย พี่ประหยัดไปได้สักสิบถังยี่สิบถังคุณพี่ประหยัดเป็นหมื่นแล้วค่ะ สีตัวนี้ออกแบบมาเพื่อช่างสีแหมคุณพี่คะ พิตตี้แย่งซีนหนูอะ ไหนคุณพี่อย่ายิ้มคุณพี่อยากเหมือนกันใช่ไหมล่ะหนูรู้นะ ฉันจะตัดเงินเดือนเธอ แย่งซีนฉัน นะนะคะ ตัวนี้ จะออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คุณพี่ช่างสีทุกคน ทั้งขึ้นงานขึ้นสีไวเพื่อคุณพี่ทำงานได้รวดเร็วขึ้น เก็บงานง่ายไม่หลอกหลอนและอย่างหนึ่งทาได้มากทำให้คุณพี่ประหยัดสีค่ะ